สวัสดีนะคะ วันนี้มีวิธีการดีๆ มาแนะนำกับเพื่อนๆกันค่ะ ในการเพิ่มไลค์เพิ่มหัวใจของ IG นะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ อยากเพิ่มยอดหัวใจยอดไลค์ของ IG นะคะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ เพียงคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าสู่เว็บไซต์กันมาได้เลยนะคะ
ในหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเว็บไซต์ KM Social นะคะ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบบริการกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือเชื่อมต่อจากอีเมลตรงนี้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ด้านบนสุดค่ะ ตัวนี้จะมีแพลตฟอร์มอยู่นะคะ สามารถเลือกแพลตฟอร์มกันไปก่อนได้นะคะ ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายบริการด้วยกันนะคะ สามารถเลือกกันไปได้เลย
แพลตฟอร์มตรงนี้เลือกเป็น IG นะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นถูกใจ IG นะคะ บริการถูกใจ IG มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันค่ะ ขอเลือกเป็นตัวรับประกัน 30 วันตรงนี้นะคะ บริการด้านในนะคะ ก็เลือกเป็นตัวนี้ละกัน 1100 ลิงก์ตัวนี้ค่ะ คัดลอกกันไปได้เลย เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยค่ะ ตัวขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ก็ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้ ยอดเดิมตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 53 นะคะนำลิงก์มาวางกันตรงนี้นะคะ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไป 100 เลยค่ะ ในราคา 2 บาทเอง กดส่งกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ทางระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ แถบนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ ในทุกออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งค่ะ
ในด้านช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ตอนนี้ก็ใช้ได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยจะเป็นสแกน QR Code รองรับทุกธนาคาร ได้รับโบนัสถึง 5% ด้วยกัน คริปโตตัวนี้นะคะ โอนเงินต่างประเทศตัวนี้จะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้าติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเติมเงินช้า ยอดเข้าช้านะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์ตรงนี้กับแอดมินให้แก้ปัญหาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ ในนะแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถค่ะ คัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนเราก็จะได้รับโบนัสถึง 5% กันด้วยกันนะคะ มีซีรีส์จีนให้ดูด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดเติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็จะได้รับการดูซีรีส์ฟรีๆกันด้วยกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกก็จะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยค่ะ มีบริการด้วยนะคะ ทุกๆบริการ ทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้นะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ
ในตอนนี้ค่ะยอดหัวใจยอดถูกใจของ IG ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดค่ะสนใจในบริการนี้นะคะ กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลยนะคะ